สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายคนคงเจอปัญหาฟิวส์ที่ชาร์จมือถือขาดนะครับของรถรุ่น Grand Filano นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเราจะเช็คยังไงว่าฟิวส์ขาดไม่ขาดนะครับ โอเคครับ ช่องตรงนี้นะฮะ เสียบไปครับ เราต้องมีตัวนี้นะอะแดปเตอร์ชาร์จนี่ฮะ อันนี้คือไม่ขาดนะ เห็นไหมมีไฟ ถ้าเกิดไอ้อะแดปเตอร์เนี้ยไม่มีไฟคือฟิวส์ขาดแน่นอน นี่ครับ ตัวนี้ชาร์จเร็วมากเลยนะ ผมซื้อมา ไว้ชาร์จมือถือ แล้วก็ไว้ชาร์จกล้องติดมอไซค์นะครับ เดี๋ยวเช็คดูว่าฟิวส์ตัวไหนขาดนะครับ เดี๋ยวบอกว่าเปลี่ยนฟิวส์ตรงไหนยังไง นี่ครับผม ตัวฟิวส์จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ ถอดตรงนี้ออกมานะครับน็อตสองตัวนะครับ โอเค ถอดเรียบร้อย ไม่ต้อง ไม่ใช่ฟิวส์สองตัวนี้นะครับ ฟิวส์อยู่ในกล่องนี้นะครับ เราดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมานะฮะ แล้วก็งัดเปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน โอเค เราเปิดขึ้นมาแล้วครับ จะบอกว่าฟิวส์อยู่ตรงไหนใช่ไหม ฟิวส์เอ่อที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ครับ แต่จริงๆอ่ะ ตอนแรกมันไม่ถึงแอมป์เขาเรียกว่าแอมป์ป่ะ น่าจะแอมป์มั้ง กี่แอมป์กี่แอมป์อะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวสีเทาแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาให้ดูว่าฟิวส์ที่ขาดเป็นยังไง อันนี้ครับเพื่อนๆที่ผมถอดจากไอ้ตรงจุดเดิมตรงสีแดงเมื่อกี้ อันนี้คือฟิวส์ที่ขาดเห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้ตรงลวดลิงก์ที่มันต่อกันตรงกลางเห็นไหมมันขาดออกไปครับ อันนี้คือเปลี่ยนได้เลย แล้วของเดิมเป็น สอง แอมป์นะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็น สิบ แอมป์ครับผม ทีนี้เราก็ชาร์จไฟได้ปกติแล้วฮะเพื่อนๆ สิบ สิบ แอมป์ไม่มีผลอะไรนะครับผม พอมันขาดอีกแล้วก็เปลี่ยนอีกครับ สิบ แอมป์มันก็จะชาร์จไวขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆ